ก่อนที่ท่านไปรับชมทรัพย์ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องนายหัวทัวร์อสังหา และเพจทรัพย์เพื่อการลงทุน by IQI ด้วยครับ นายหัวทัวร์อสังหา กับช่องที่มีทรัพย์เพื่อการลงทุนให้ท่านได้ติดตามกันมากมาย วันนี้นายหัวขอพาทัวร์ในพื้นที่ที่กำลังฮอตเอามากๆ พื้นที่ EEC ครับ
เศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก Eastern Economic Corridor หรือ EEC เพื่อยกระดับพื้นที่ภาคตะวันออก ให้ก้าวขึ้นไปสู่การเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษที่ดี และทันสมัยที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ทุนชาวต่างชาติ ดึงดูดการลงทุนจากทั่วโลก และตัดสินใจเข้ามาลงทุนในประเทศไทยในอนาคต
โครงการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ที่ประกอบด้วย 3 จังหวัดหลัก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง ชลบุรีถือว่าเป็นจังหวัดหลัก หรือเป็นศูนย์กลางของพื้นที่ EEC ที่ได้รับการส่งเสริม การลงทุนเป็นพิเศษ ชลบุรีมีพื้นที่ที่กว้างใหญ่ประกอบด้วย 10 อำเภอ หากดูพื้นที่ตรงกลางของจังหวัดชลบุรีแล้ว บ้านบึง ถือว่าอยู่ตำแหน่งตรงกลาง เป็นอำเภอที่เป็นศูนย์กลางของการเดินทาง โดยมีถนนสายหลัก2สาย คือสาย 331 ที่เป็นเส้นทางเชื่อมพื้นที่ EEC ไปสู่ภาคอีสาน และสาย 344 ซึ่งเป็นเส้นทางหลักของภาคตะวันออก หากคุณเดินทางจากกรุงเทพไประยองหรือจันทบุรีแล้ว ก็จะใช้เส้นนี้เป็นหลัก สวัสดีครับ ผมมาในหัวทัวร์สังหานะครับวันนี้มาแนะนำที่ดินในพื้นที่ EEC นะครับ ผมมายืนอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่ดินที่ผมจะแนะนำเป็นพื้นที่ที่ติดถนนเส้น 344 นะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรมาดูกันครับ หากเดินทางมาจากกรุงเทพตามถนนมอเตอร์เวย์ เจอป้ายบอกไปอำเภอบ้านบึงให้เลี้ยวซ้ายเลยครับ ก็จะเข้าสู่ถนนสาย 344 เดินทางต่อมาอีก 24 กิโลเมตร ก็จะถึงที่ดินอยู่ขวามือ ติดกับโรงงานผลิตภัณฑ์คอนกรีตของบริษัทสมาร์ทคอนกรีตจำกัดมหาชน จากตำแหน่งที่ดินนี้เลยไปอีก 3.5 กิโลเมตร ก็จะถึงแยกหนองปรือที่ถนนสาย 344 ตัดกับสาย 331 แยกนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง หากเดินทางมาจากด่านอรัญญประเทศ หรือมาจากภาคอีสาน ใช้เส้นทางสาย 331 เป็นเส้นทางสะดวกสุด ตรงที่สุดที่จะเดินทางไปยังท่าเรือแหลมฉบัง หรือจะไปสนามบินอู่ตะเภาอำเภอสัตหีบ ก็จะผ่านแยกหนองปรือนี้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ในตำแหน่งบนเส้นทางหลักของการเดินทางในพื้นที่ EEC เลยครับ ที่ดินแปลงนี้หน้าติดถนนสาย 344 กว้างถึง 60 เมตร ลึก 325 เมตร เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แถมด้านหลังติดถนนสาธารณะ เข้าออกสะดวกเลยครับ ความสูงของที่ดินก็อยู่ในระดับเดียวกับถนน ปัจจุบันได้ทำสวนยางพารา ขนาดต้นยังเล็กอยู่ สภาพลักษณะโล่งเตียน ศักยภาพของที่ดินแปลงนี้ติดถนนสายใหญ่ หน้ากว้างกำลังดี ใช้เปิดเป็นกิจการปั๊มน้ำมันได้ เป็นโกดัง หรือศูนย์กระจายสินค้าก็ดีนะครับ
ตามความคิดเห็นของนายหัวแล้ว ที่แปลงนี้นายหัวเขาบอกว่าผ่าน
จากข้อมูลของที่ดินแปลงนี้ทั้งหมด เป็นที่ดินที่มีทำเลเยี่ยม แปลงไม่ใหญ่มาก ใช้เปิดกิจการได้หลากหลาย ราคาก็ไม่แพงเพียง 3.5 ล้านต่อไร่ หรือราคารวม 43 ล้าน กับเนื้อที่ทั้งหมด 12 ไร่กับ 1 งานกว่า สเปคของที่ดินดีขนาดนี้หายากแล้วครับ สนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0898101282 ในหัวยังมีทรัพย์ดีๆ ทรัพย์เพื่อการลงทุน ที่มานำเสนอในคลิปต่อๆไปให้ท่านได้ติดตาม ในหัวด้วยนะครับ